ตายแล้วบ่ ฟื้น ไปดิล่ะ เอา คือบ่ไป เฮ้ นำมาหยัง หื สวัสดีค่ะพี่น้องพองปลายสุภูทุกคน เอฟ ซี POYTE Channel ตลอดจ้า วันนี้สิพามาเก็บหอย เก็บหอย มานำมา มาพี่มา โอ้ นี่อีกหน่วยนึงค่ะ พี่ นะนะ ก็บอกว่าอย่ามาอย่ามา ไปลงไป มันจะไปลอยในน้ำทีนี้ เออ ใครบอกให้มานำ พี่พี่พี่ อู้แมวลอยนะ หยัง ใครบอกให้มานำก็สิจับมาลอยน้ำแล้ว เก็บหอยก่อนนี่เห็นปะ อยากเห็นหอยบ่ลูกเห็นหอยบ่ นี่อยากเห็นหอยบ่ นี่หอย ไปต่อ ลงมาจิล่ะ ไปลงมา ไปนี่ น้ำลงมาใหม่เนาะค่ะ คิดว่านะเลิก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  ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ก็จะลงมาที่ล่ะ ท้ายมาเลย อีกหน่อยนึง หก สอง หาหอยหาหอย นี่ โอ้ นี่ อย่ามาอย่ามาอยู่นั่นแหละ โอ้ ป้าป้า ป้าป้า โอ้ป้าป้า เขาจะได้จังไหนเลยนี่ เขาไปทางไหนล่ะ นี่ นี่อีกหน่วย หนามมันลงไม้นะคะ โอ้ โอ้ นี่ หมดหอยแล้ว แค่นั้นละคุณโตในแหละกับเขาแล่มาได้ก่อนหอยนี้ ลงไปลงไป อืม ไป เอาตายแล้วบ่ ฟื้น ไปดิล่ะ เอา คือบ่ไป เฮ้ อืมไปแล้ว
หรือสิเอาจับไปไว้
นี่ นำหอยแล้ว นำมาหยัง หื สวัสดีค่ะพี่น้องพองปานสุภูสุคน เอฟ ซี กับเรา เอฟ ซี ใหม่ด้วยจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและก็เป็นกำลังใจให้ POYTE Channel ตลอดจ้า วันนี้สิพามาเก็บหอย เก็บหอยหนามลูกใหม่ๆนะคะโอ้ยสามหน่วย ปึ๊บเอาเลย